ลุงตู่ลุงตู่อยู่ใสอยู่บ่ไกลบ่ไกลอยู่ห่วมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกห่วมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ เลือกลุงตู่เบอร์ยี่สิบสองพรรครวมไทยสร้างชาติ
ที่มาสนับสนุนลุงตู่ในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็เพราะว่าประทับใจลุงตู่ลุงตู่ได้ช่วยเหลือประชาชนที่ฐานะรากหญ้าอย่างเราอย่างเราเนี่ยมีอาชีพเก็บของเก่าซึ่งตอนที่เป็นโควิดอะระบาดมากเนี่ยพวกเราลำบากมากไปไม่กล้าไปเก็บของเพราะว่ากลัวจะติดโควิดก็เลยอยู่บ้านไม่ได้ไปเก็บมาสามปีแล้วซึ่งลุงตู่ก็ได้ช่วยเหลือเราหนึ่งลุงตู่มีโครงการเราชนะอันที่สองก็คือโครงการเเราไม่ทิ้งกันแล้วก็มีบัตรสวัสดิการคนจนเดือนละสองร้อยถึงสามร้อยบาทที่เรารอดมาได้จนทุกวันนี้ก็เพราะลุงตู่ช่วยเหลือถ้าไม่มีโครงการที่ลุงตู่ทำขึ้นมาพวกเราก็จะลำบากมากเพราะว่าระยะสามปีเนี่ยไม่มีรายได้อะไรเลย ได้รับการช่วยเหลือจากลุงตู่ก็เลยประทับใจ อยากให้ลุงตู่เป็นนายกอีกสมัยหนึ่งเพราะว่าลุงตู่ช่วยเหลือทุกภูมิภาคเลยไม่ว่าจะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ทำให้เราพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายได้มาจนถึงทุกวันนี้อย่างปลอดภัยค่ะ ก็อยากขอบคุณลุงตู่ให้ลุงตู่สู้ๆนะรักลุงตู่เลือกลุงตู่กาลุงตู่กาเบอร์ยี่สิบสองนะคะในวันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้อยากให้ทุกคนไปกาเลือกลุงตู่ลุงตู่ได้จะได้เป็นนายกอีกสมัยหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ